หญิงสาวถามแรง พระบวชแล้วทิ้งแม่ทิ้งเมียถูกหรือไม่ ในเมืองกบิลพัสมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อปาลิกา ผู้สูญเสียสามีไปเพราะการออกบวช เธอโกรธและขมขื่นคิดว่าศาสนาพุทธทำลายครอบครัว แยกสามีจากภรรยาแยกลูกจากแม่ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด มีผู้คนมาต้อนรับมากมาย ปาลิกาฝ่าฝูงชนเข้าไป ยืนขึ้นกลางวิหาร เสียงดังฟังชัด พระองค์สอนคนให้บวชทิ้งแม่ทิ้งเมียทิ้งลูก นั่นถูกต้องแล้วหรือ พระองค์เองก็ทิ้งพระนางพิมพา ทิ้งราหุลลูกชาย และพระองค์เคยคิดถึงพระมารดาบ้างไหม ทุกคนเงียบกริบบางคนกล่าวว่าพระพุทธเจ้าจะทรงพระพิโรธ แต่เมื่อทุกคนเงยหน้ามอง พวกเขาเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด น้ำพระเนตรของพระพุทธองค์ไหลอาบพระพักตร์เราไม่เคยลืมแม้แต่วินาทีเดียว แม้ร่างกายเราจะบวช แต่ใจเรายังกราบแม่ในทุกลมหายใจ พระองค์เล่าถึงพระนางมายาผู้ล่วงลับตั้งแต่พระองค์ประสูติได้7 วัน แม่ให้ชีวิตเรา แม่ยอมตายเพื่อให้เราเกิด แม่คือผู้ที่เรารักโดยไม่หวังผลตอบแทน แม่คือพระพุทธเจ้าองค์แรกของเรา และเพราะเรารักแม่ เราจึงออกบวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์เพื่อช่วยให้ทุกชีวิตรวมทั้งแม่ได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด การบวชของเราไม่ใช่การทิ้งแม่ แต่เป็นการตอบแทนบุญคุณแม่ด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเราตรัสรู้ เราได้ขึ้นไปโปรดแม่บนสวรรค์ชั้นดุสิต เราไม่เคยทิ้งแม่ ปาลิกาน้ำตาไหล เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นพระพุทธเจ้าแสดงความรู้สึกลึกซึ้งแบบนี้ และเรื่องพิมพาและราหุล เราก็นำธรรมะมาให้พวกเขา ซึ่งดีกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ การที่ออกบวชไม่ใช่เพราะเราไม่รัก แต่เพราะเรารักพวกเขาอย่างสุดซึ้ง จึงอยากให้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดนี่แหละความรักที่แท้จริง อาจไม่ใช่การอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่คือการอยากให้คนที่เรารักได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุด บุญคุณของแม่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสยังกราบแม่ในทุกลมหายใจ